เมนูวันนี้จะเป็นเมนูสุดพิเศษครับต้อนรับอันแน่ออนทัวร์นะครับที่บ้านแงนนะ มีเมนูต้มขมเนื้อนะ เวลาเขาทำก็ต้องใส่ผักใส่เครื่องไปก่อนแล้วก็ใส่ ต้มขมที่ทำไว้ในหม้อต้มสุกแล้ว นะ โอ้โหเมนูนี้น่าทานมากครับ
ต้องทานดูก่อนครับ
ชื่ออีหยังนะผมยังไม่ถามชื่อเลย
ต้มขมครับ
ไม่ตัวพี่อะชื่ออีหยัง
อ๋อ หน่อนายหน่อแสงครับ
นายนอแสงเชฟนายนอแสง
ครับเรียบครับ
เชฟนะ เมนูต้มขมนะโอ้โหน่าทานมากเลย ป๊าด นี่เป็นวัวใช่ไหม
ใช่ครับ กินบ้างครับ
กินหมดแล้วแต่ที่พิเศษกว่านั้นคือเขาจะทำลาบดิบนะ ลาบวัวดิบให้ผมทานด้วย
มา
ป๊าดเสร็จแล้วครับกินกันสามคนหลวงแก้วอันแน่แล้วก็
เรามีอะไร
อ้ายนอแสงครับ ไอ้นุ่นมาเปล่า มา
มา
กินนำด้วยกันเด้อกินนำกันเด้อ
มาเลย มาเถอะเดี๋ยวไปเข้านะไอ้หนึ่ง
ฟ้าครับ มือแรกของผมมือชาไอ้หลาวเข้ามาเลยหลาว
ครับ
อเล็ก
เราที่รางมาที่รางมา
ไอ้
ก้นกามเรากันมาเนี่ย
กินข้าวด้วยกันครับ
มา
แต่ต้องลองชิมดูก่อนครับ
เอา อ๋อกินได้อยู่แล้วครับได้อยู่
ชิมดูก่อน มาเลย
เราขาวลงจิ้มดูก่อนอ่ะ
อ๋อเราขาวมาอย่างมันเราขาวไหมพี่
โอ้ ปอเดี๋ยวจะน็อก
จะดัง
ชิม
มีไปกินเบียร์กิน
กินเบียร์
ยาหรอ หวานมาก
โอ้มันขมมากเลยขมดีบัง
ยังไงครับ
ดีครับ
ชอบผมไหมครับ
ชอบขมขี้วัวหรือว่าขมอะไรอะ
อะไร ผมธรรมชาติมัน
ขมธรรมชาติ
ธรรมชาติครับ
ขมจากผักเหรอ
เดี๋ยวผมลวงดูก่อน
ครับ
อ๋อขมจากผักเอานี้อร่อยเลย
ที่ไหนมา
อ้าวชาเนาะ
นี่แหละ กินน้อย
นะ ฮะโย
ร้อนๆสุดยอดมาก
ไหน นังเหนียวนังหุงเนาะ
ขอชิม
เราไปเมียใกล้
เนื้อสักนิดหนึ่งนะ
เชิญแล้วก็หิว
ๆมันพระอะไร
ขอ
ข้าวแล้วตอนนี้
ที่ปานอ่ะ
ชิมไส้เอาเลยชิมครับพี่ขอชิมหน่อย
นี่
ชิมสามคำไหมนะเขาไม่เรียกว่าชิมมันอย่างนี้
กินไปเถอะกินไปเถอะ
หนังกันเนาะ
เนี่ยหนังนะเนี่ย
ลองดูครับลาบดิบครับ
อร่อยมากครับ
นี่ชักโคก็น้องหุงเอานั่นเอานี่มา
เอาขอ
เอาที่ได้
ว้าว
มา เข้ามาครับ
มานั่งเลย
มาเลยฝั่งนี้
โอ้ฐานไฟ
ปลามีเหรอปลามาจี
โอ้ยมีหนัง
เอามาอะไรมีนั่นตัว
เอาลูก
เอาลูก
ชิมครับทุกอย่างเป็นไงครับ
ชิมแล้วอันนี้ชิมแล้วเดี๋ยวจะรอชิมเนื้อวัวสด
มาแล้วกุ้งไม่เต้นหรือเปล่าเนี่ยเต้นไปหมดแล้วจะเล่นตายนะไม่ใช่
เจ้ากินอะไรขายลูกอ่ะ
<coughs> สำลักน้ำ
เราถึง
<coughs> น้ำที่ไหนไม่รู้
นี่ก็แหละป้าถงอ่ะ
ที่ป่ะ
ก็เลยก็กะที่เขาบู
ที่ได้ป่ะ
น้ำอยู่นี่
น้ำ
กินได้กินได้ไม่เป็นไร
บุหล่อมึง
ตัวกันหมอมา
<coughs> สำลักน้ำ
โอ้ผม
<coughs> โอ้
มาเลย
มาเลย
มาแตงครับ นี่ครับ
โอเคขอบคุณครับโอ้สำลักน้ำดู น้ำตาไหล
มาอะไรเดิน
มาเลย
มีไหนยามนั่น โอ้
โอ้
ไม่เราอะไรวะเนี่ย
เราน่ะ โอ้เทียนน้ำแข็งนั่นน่ะกัดน่ะ
โอ้ย แซ่บหลายแต่มีคนบ่น
พี่ครับเอาเหล้าขาวหรือว่า
ขอบคุณครับ โอ้ยนี่แหละพอแล้วเราข่าวก็น็อกพอดีเลย
ไอ้นั่นเนาะรุ่น
ชิมเนื้อวัวสดก่อน
ไอเดี๋ยวมันกินเนี่ยสดครับ
สัมผัสกากครับเป็นเขา
ซิมฮักตักใส่ช้อนให้พี่หน่อยดิ นี่ครับเนื้อวัวสดอันนี้จะมีเนื้อแล้วก็มีหนังด้วยใช่ป่ะ
หนังกินกับหนัง
ใช่ครับ
เป็นลาบใช่ไหมครับ
เป็นลาบบู
ครับ
ลาบวัวสดนะครับ ชิมเนอะ
ตรงนี้ถ้าไอ้ลาวไม่ว่างนี่ นายนอแซงจะพาพี่ไปเที่ยวนะครับ
รอ
แบบอเวนเจอร์นะครับพี่
รอ
แต่ว่าไม่บอกว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยวพี่ตื่นเต้นนะครับคืนนี้นอนไม่หลับ
บอกหน่อยดิมันไปที่ไหน
เดี๋ยวก่อนต้องเล่าให้ฟัง
ไประเบิดป่าดิท่า ท่านทางไประเบิดป่าปาน
เบิดฝา
เข้าไปในป่าเลยป่ะ
ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ขึ้นเลย
จัดไป เดี๋ยวไปครับไอ้นอแสงพรุ่งนี้พาผมไป adventure
วันนี้เราตื่นแต่เช้า8 โมงก็เริ่มเลยครับว่ามันใจ
นี่ครับ
แล้วเราจะไปด้วยไหม
ลาพรุ่งนี้ไปด้วยกันเปล่า
เราก็แบบ
ไปไหน
เขานัดกินเขาเรียนมาช่วย
เอาพี่ครับ
โอ้ไปกัน
ครับครับ
เรานี่กะ
น้องสะดวกไม่เป็นไร
ลาบเรากินด้วย เบียร์ครับ
ครับโอเคไม่เป็นไร
เดินกินเนี่ย
ตำจอกตำจอกตำจอกสิมฮักตำจอก
อ๋อครับครับครับ
ตะก๊อกเซ้ย
มาเด้อ
ให้มันบีเต็มไหม
เอาเซ้ย
ทำจีปลาไม่ได้
มีเย็นเว้ย
หอมจริงนะกำลัง
โอ้โห
เอามึงลามากอ่ะ
เจ้าเฮ็ดทีวีเนี่ยได้จามกลางกลางเนี่ยเข้าว่ะ
เดี๋ยวนะเขา
เหมือน
เขามั่มขึ้นเขา เงินเฮ็ดวิดีโอ
ซิมฮักไม่กินตัวนี้ให้ค่อยเบิ้งให้พี่เบิ้งเลย
เปลี่ยนไปแล้ว
กินอะไร แมงซักผ้าน่ะ
ไม่มีสักตัวแล้วพี่ลองดูมีไหน
ได้แล้วตู้
ตามตัวอยู่หมูออก
ทำไมอันเยี่ยวอ่ะ
ไอ้ออกมา
ไปชิงยังน้อยกัน
กินข้าวด้วยกันครับ
ยังไงน่ะ
กำลังอร่อยกับแกงต้มขมเลยไปสำลักน้ำซุปได้ไงไม่รู้
ว่าดิตั้งเข้าเอางานใส่นะ
ทานกำ
แล้วก็ไอ้ผมไว้ก็แล้ว
ไผมาเดี๋ยว
ไอ้มาลังเดียวแหละ
จังกระเป๋าผมมา
ตรงมาเนาะ
น้ำเขาเฮียงไงมันจะนั้น
ว่ามัน
ไอ้มันเป็นทางแม่
น้ำแห้งน้ำแห้ง
เจอในยำกระเต้ช่างอ่ะ
กำเดียวหัวตัดให้
มาจับไปมั้ย
อันนั้นแสนพรุ่งนี้จะพาค่อยไปเบิ่งที่ไหนไม่รู้แม่น้ำอีหยัง
น้ำเปื่อยไง
น้ำเขิน
แม่น้ำคืนครับ
นะ
หมาของป่วยอ่ะ
หมักมีไหน
มือจ้องผม มือจ้องมือ
อันตันทำได้
ไอ้นี่ก่อน
ลาบดิบ
ตรงนี้มา
แล้วก็นี่ก็ทำมาได้อยู่เจ้า
ปกติจับปืนนี่ทีนี้
ตั้งอ่ะ
ตันตัน
มาแซมมันลูกเอาทางหัว
ตอนยืงเหรอมั้ง
โอ้ห้องอ่ะ
โอ้ห้อง
มอง
ฉันยังไอ้ชุมไพ่ตีหนวงอยู่นะ
น้ำเลยนะ มาเลย
ฮะ
เขาพูดว่าก็มาถูก
ตัว
ยังใกล้อยู่
อะไร
ยัง
เอาปลาก่อน
ที่เมื่อกี้เราไปเอาปลาอะไรเขาเรียกว่าเส้นน่ะเส้นแน่งเลยใช่ป่ะ
ตะคัด
ตะคัด
เออ
ถ้าใส่ครั้งนึงเนาะไม่ถูกแล้ว ว่ามันใหญ่เกินไปปลาตัวเล็ก
เออ
<laughs> ไม่ถูกไงถูกแล้วก็
ก็คือปลาไม่ได้มันคือถ้าไปนู้นคือมันจะไม่มีปลาใหญ่ใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ไหมไอ้นอแสงในแม่น้ำเขินจะไม่มีปลาใหญ่เยอะ
ไม่อยู่
มีแต่ปลาน้อย
ตัวก็มีครับตัว
อืม
ถ้าไปเจอที่มันอยู่ไงครับ
ต้องดำลงไปดูก่อนไหม
พี่แน่ลำน้ำเก่งใช่ไหมต้องลำน้
ที่น้ำลึกลึกไปหน่อยครับที่น้ำลึกอะที่คนเข้าไม่ได้ไง
เหรอ อ๋อเหรอ ขนาดนั้นแล้วถ้าผมจมตายทำไงเนี่ย <laughs> พูดเล่นนะไอ้นอแสงไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
ครับ
ไปกับมืออาชีพไม่กลัว
ำทำเยอะๆพี่ไม่เป็นไร
อืม
อะไรมีอีกครับ
ไม่เป็นไรครับไอ้แค่นี้ก็ค่อยๆกินก่อน
ถ้าไม่ได้กินอย่างที่ยังผมกินน้ำตามกินก็จะมาทั่วนะ เป็นหนักไปนะ
ที่ไหนท่า
ตอนลองผม
ขนมผม
อืม
โอ้
โอ้เกิดแล้ว
ร้อยกาวเขาก็
นัดเขาไว้แล้ว
ผมว่าเฮิร์นอึดพักตูเบียอะไรก่อน
เออ
นั่นนอก ปิยามาปิยาลังมาว่าหมด ไอซิมฮักอีกคนหนึ่งที่ทำแรงมันออกฮะหมดอะไร
เอาดูสะพานหน่อย
ซิมฮักไหนอ๋อไอ้คนนั้นเหรอ
ไอที่ทำ
โผล่เขาเลย
ที่วันนั้นทำไอ้นั้นให้นะชื่อซิมฮักเหมือนกันนะซีฮักอ่ะอ๋อ
ทีนี้มันจุดเทินนะอะไร
ยังในช่วงตู้นะพาน
นี่เนื้อดิบนะเนี่ย
หมื่นเขา
นี่ใช้เครื่องอะไรบ้างครับเนี่ยตำเครื่องอีกอย่างบ้างอะลาบนี่คือมีอะไรบ้าง
พริกมะแขวนแล้วก็
พริกมะแคน
เขาบอกมึงอ่ะ
เขาโบชู
กะเพราไงกะเพราที่หอมๆไหม
อ๋อเหรอ
หอมด้วย
อ๋อ
เลยมา
แล้วเนื้อวัวนี่ก็คือสดๆแต่ว่าต้องติดหนังต้องติดหนังด้วยนะ
ครับ
นี่คือติดหนังนะครับ
สำพีวันนี้ปอกินแล้ววะ เอาละ
อืม มันกรุบๆเนาะ
เราเด่นหน้าเนาะ
โยชุบเต้
โดนอยู่
มีหู
ดิบทั้งนั้นเลยนี่กุ้งเต้นนะ
ครับ
ไม่เป็นอร่อยนะครับ
เออแซบอยู่แซบหลายอยู่
เตานิ้ว
น้ำเนี่ยเขาทำดีเลยอะ
ผมว่าเดี๋ยวมียิงจวนอ่ะ
ได้ไหมครับ
ยิงจวน
โอ้ยกินได้เดี๋ยว
ผมทำครับ
น้ำอ่ะ
เซฟนอแสง
หมูไม่ยิงจวนเสียว
ที่มาเตานิ้วทีนี้
เรียกนายสนอเทนทองเลยครับ
นะโอ้ย ชื่อเหมือนคนบ้านที่ประเทศไทยผมเลย
มาว่าเลย
เอาที่ไหนเอาที่ไหน
ตรงชีว่ะ
อันนี้คืออะไรไอ้นอแสง
ลาบคั่วครับ
ลาบคั่วนะ
ผัดครับเนาะเดี๋ยวผัดครับ
อันนี้คือสุกอ๋อนี่สุกแล้วใช่ไหมลองดูหน่อย
โอ้หนังผมลองดูอ่ะ
ยังมีหนังนี่พี่ดูที่เตาไฟไปกำลังเผาอะไรอยู่
มันชั่วใช่มันแค่มิ่งก็แล้ว
อ้าวนั่งเหรอ
มันอุ่นเนี่ย
มันแล้วให้เขามายืมลองดูก็ได้ลอง
ไปดูได้
อ๋อหนังควายหนังควายย่างป่ะ
มันเอาหูมันเนี่ยจะมา
คือมาสิเนี้ย
หนังวัวหนังควายย่าง
มันว่าอะไรใหญ่แค่นั้นก็ได้
อ๋อหนังอีกอย่างอ่ะหนังวัวหนังควาย
หนังควายครับ
เป็นส่วนไหนเป็นหูหรือเป็นหนัง
หูครับ
หูอ๋อหูวัวย่างไอ้หนังควายย่าง
ครับหนังควายย่าง
ปลายังไม่อยู่
เบิ่งหน่อยเด้อ
ใช่ยัง
อ๋อนี่เป็นส่วนหูของควายครับ
หูควาย
ออกมา
ที่ไหนก็ย่อยหน่อยเสียง
เมนูโหดเดี๋ยวนี้
ขายก็ฉีน่ะ
ที่เอาหางไปกับหมูมันเดือดนี่เหนียวอ่ะ
เขาได้ต้องหลังมาเลย
ต้มมารุ่นแน่นอนต้มแล้ว
เรียกดีกว่ามันออกมานะกว่าเดียว
เมื่อบอกว่าต้องพอตั้งคิวแล้ว
กว่าเดียวมึง
จะไม่เงี้ยป่ะคิววันนึงมันจุดไหนอะไรเนี่ยก็หาตายแบบ ตั้งเพจที่หัวเต้นะ
มานะ
มาหนูถึงแล้วแหละเป็นสถานนั่นเนี่ย
เดี๋ยวอันนี้ต้มหรือย่างเนี่ย
ต้มแล้ว
ต้มมาแล้วแล้วก็มาย่างอีกรอบอ๋อจะย่างอีกต่ออ๋อ
มันจะหอมอ่ะ
ดีปัญหาเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยลองวิธีผมจะดูวิธีการย่างอ๋อเขาอยากเบิ่งหน่อยเด้อเจ้าย่างได้เลย
หากาไหนแกลองบูมันไหนแก
เมื่อบูมันเนี่ยไอ้ เมื่อบูกับไทยไปกี่อย่างกี่เอาจ้างมันทั้งก้อนนะแค่นั้นเสียงมัน
ผมมานี่ผ่านให้นี่ละ นี่ก็อันนี้เอาคิวอ่ะก็ต้องขาย
แยกไกลกันไม่กับไปพูดว่า
กับพวกยอกหนาหายบัวบัว
ถ้าจู่นี่เขาต้องเขาอ่ะ
แต่ป่นกับบุ้งมาอินกัน อันถึงไม่เชื่อป่าเลยยอกหนาน้ำเมน้อยนี่ ไข่เป็นบัวบัว
เราโคตรขาเลยเงียบไปกินหวยก็ได้ทุบทุบเป็นชุ่มอ่ะเคี้ยวคิวตาคิวอ่ะ
ไป
ทุบขามั้ย
น้ำผัน
อ๋อ
น้ำผัน
เขาปีมันหน่อยนะมันทุบมันหน่อยนะ
เมียวคิวลงอ่ะโอ้มก็หันบอก
อะไรแกกำบัวแล้วเดี๋ยวกำเสียงเป็นบุ้งลุงโอ้โห ไม่นาโล
มานั่ง
นั่ง
พี่เอาไว้
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เบียร์
เมนูเด็ด
โอ้ย
เมนูโหดเลยนี้
ผมยังออกมานี่ยังไม่เห็นผมกินใช่ไหม
ยังเลยแมงขี้วัว
ดู
แมงอะไรอ่ะ
ดูนี่
ไหนเดี๋ยวแป๊บนึง
จะเข้าปากกูแล้วเร็วเข้า
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
ยังไม่ตายกำลัง
แมงซักผ้าอาปะ สิพักแล้วปลาแดกไปเลย เขาไม่เรียกว่าทานแล้วผมไม่เคยกินสิพักกินได้จริงเหรอ
เข้าไปแล้ว
ป๊อดวันนี้กินเมนูโหดครับดูนี่
พรุ่งนี้อาจจะกินแมงนี้เยอะกว่า
มีเมนูโหดจริงวันนี้นี่วัวดิบใช่ป่ะลาบวัวดิบ
ลาบวัวครับ
ต้มขมวัว
มีเดียวอ่ะ
มีเหรอ
กุ้ง
ตักแค่นั้น
เขย่ามีทั้งแมงซักผ้าแมงเยี่ยวแล้วก็มีลาบสุกแล้วก็มี นี่ หนังวัว
หนังควาย
หนังควายย่างเหรอเขาเรียกว่าหนังควายอะไรไอ้ หนังควายย่างปะ
หน้ามัน
ไม่ได้
สุดยอดครับกินที่รอแล้วกับอันแน่ทัวร์ครับทีมนี้ได้กินเมนูโหดๆที่บ้านแงนครับโอ้โหสุดยอดมากๆครับกินกับผู้บ่าวทั้งนั้นเลย โอ้ยต้องรอลุ้นคืนนี้ครับว่าจะเป็นยังไง ป๊าดดีครับเติมอีกแล้วครับ ต้มขมวัว ครับไหนขอดูหน่อยขอเบิ่งหน่อยนะนี่ครับหน้าตานี้ป๊าดนี่ครับให้เห็นเลยไฟโอ้ขอบคุณครับขอดูในหม้อครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นี่เอง สุดยอด